การตั้งค่ากล้อง Wi-Fi EseeCloud นะครับผม เปิดแอป EseeCloud ขึ้นมานะครับผม เพิ่มอุปกรณ์ หลังจากนั้นเราก็เลือกวิธีเพิ่มด้วยวิธีอื่น กล้องแบบตัวเดียว หลังจากนั้นเข้าไปการตั้งค่านะครับผม ไปหาชื่อของ Wi-Fi ตัวที่เราต้องการจะตั้งนะครับผม แป๊บรอมันบูตแป๊บนะฮะเจอแล้วครับผม ล็อกอิน Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ หลังจากนั้นไปที่แอป หลังจากนั้นก็กดเลือกเชื่อมต่อโดยตรง เลือกเป็นอะไรก็ได้ตรงนี้ แล้วใส่รหัส เราตั้งขึ้นมาเอง ด้านล่างและก็ด้านบนตั้งให้เหมือนกันนะครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย อันนี้คือเซตให้สามารถดูกล้องได้โดยไม่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งค่าให้กล้องสามารถดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม เข้า 3 จุด เข้าติดตั้ง ไปหัวข้อ Wi-Fi นะครับผม เราก็ล็อกอิน Wi-Fi ที่บ้านเรา เราเลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัส บันทึก ระบบก็จะทำการเซตตัวเอง
การตั้งค่าไร้สายโปรดรอสักครู่
เราลอง refresh ดูครับผม
การเชื่อมต่อไร้สายสำเร็จ
มันฟ้องว่าสำเร็จแล้วนะครับ ลองดูครับว่าใช้ได้ไหม ปั๊บ ครั้งแรกการใช้งานจะโหลดช้าหน่อยนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วครับผม เรียบร้อยขอบคุณครับผม